ให้ชีวิตให้เลือดเนื้อให้พลังแก่พวกเขาตลอดระยะเวลา1 เดือนเต็มๆที่บวชอยู่ ที่บวชอยู่เพราะฉะนั้นก็บอกกันต่อๆกันไปด้วยแล้วกันเราพรุ่งนี้ 7 โมงถึง 8 โมงเช้ามาพร้อมกันตรง หน้าอาคาร ของศาลปกครองฝั่งตรงข้ามกับ โรงสีข้าวชาวนา และเกษตรกรแห่งประเทศไทย เขาจะจัดอยู่บนสวนหย่อม นะจัดอยู่ในแนวเดินเล่น ของสวนหย่อมเขาจะตั้งโต๊ะป่านนี้คงตั้งแล้วใช่ไหม ต้อง พรุ่งนี้เช้าหรือวันนี้ตั้ง พรุ่งนี้ตั้ง นะก็เชิญชวนแล้วกันพรุ่งนี้เช้า 7 โมง 8 โมงเช้า แล้วใครจะเอาอาหารสดคืออาหารปรุงสุกมาถวายมื้อเช้าแก่พระเณรก็ได้นะลูก พรุ่งนี้มีพระเท่าไหร่ก็55 รูป ข้าหลวงปู่ให้แบ่งส่วนหนึ่งของวัดมาด้วย เพื่อให้ดูแล้วมันตื่นตาตื่นใจเพราะเราบวชอยู่33 รูป ก็ของวัดเอามาด้วยเป็นพระใหม่ทั้งนั้น แล้วก็พระพี่เลี้ยงคุมมาองค์สององค์ก็มีพระเก่าที่อยู่ที่นี่ก็คงไม่ได้ไปร่วมหรือจะไปร่วมไม่แน่ใจ ก็ 7 โมงเช้าก็จะเริ่มเดินบิณฑบาต เส้นทางที่เดินก็จุดตรงนั้นแหละก็จะออกมาตรงแยก ตรงปากทางที่จะออกทางถนน ฝั่งตรงข้ามกับ แคทเทเลคอม อันนี้บอกเรื่องข่าวบุญกุศล แล้วก็ เย็นนี้พระเขาเดินทางเณรเดินทางมานอนที่นี่ทีนี้วันนี้มีกิจกรรม วันนี้ก็ไม่ได้หยุดทั้งวันนะลูกก็ช่วงเช้าก็ไปประชุมสัมมนาเสวนาเรื่องความมั่นคงของการเมืองและเศรษฐกิจ สถาบันนี้เขาเป็นสถาบันที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องการเมืองและเศรษฐกิจแก่ รัฐบาลทุกชุดทุกยุค เพราะว่าเป็นองค์กรอิสระ แต่ถามเขาว่าเคยให้คำปรึกษาแล้วเนี่ยได้ผลอะไรบ้าง รัฐบาลก็ได้แต่สักแต่ว่าฟังเพราะไม่มีกฎหมายบังคับว่าต้องทำเนี่ยฟังเฉยๆฟังรำคาญเฉยๆ ตามทำตามเขาเรียกว่าตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าต้องฟังแต่ไม่ได้กำหนดว่าต้องทำในรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ว่าต้องทำแล้วก็ไม่มีใครคิดจะเขียนเหมือนกับสตง.ผู้ตรวจการแผ่นดิน เขียนเอาไว้ว่าต้องมีสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน จนวันนี้ก็ยังไม่มีกฎหมายลูกออกมารองรับเพื่อให้มีการทำงานอย่างจริงจังเพราะรัฐบาลไม่ว่าจะฝ่ายไหนเข้ามาเป็นรัฐบาล ที่จริง รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันปี 2500 เท่าไหร่ 50ผ่านมากี่รัฐบาลแล้ว ฮะ ผ่านมาจะ3รัฐบาลแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มรัฐบาลปฏิวัติมาจนถึงเนี่ย3รัฐบาล4รัฐบาล5รัฐบาลแล้วนะ ไม่มีรัฐบาลชุดไหนไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้น หรือฝ่ายปัจจุบัน ได้ออกกฎหมายเพื่อจะสนับสนุนให้เกิดกระบวนการตรวจเงิน ตรวจการใช้เงินของรัฐบาลเลย จนวันนี้ยังไม่มี รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าต้องมี ก็เหมือนกับเวลานี้ที่เหมือนกับสร้างศาลพระภูมิไว้ แต่ไม่มีองค์พระภูมิสร้างเอาไว้ให้ดูเล่นโก้ว่ามีศาลพระภูมินะ แต่ไม่มีองค์พระภูมิเพราะกลัวองค์พระภูมิจะมาตรวจสอบว่ามึงอมเงินแผ่นดินไปเท่าไหร่แล้วแต่ละรัฐบาล นั่นวันนั้นที่เราไปยื่น หนังสือที่สตง.ให้ช่วยตรวจสอบเส้นทางการเงินของรัฐบาลที่รับจำนำข้าวเนี่ย คนมารับหนังสือยังกระซิบบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับ ประธานสตง.เนี่ยยังไม่มียังไม่ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าถามว่าทำไมไม่มีเพราะกฎหมายลูกของสตง.ที่ให้เลือกตั้งประธานที่ทำหน้าที่ตรวจเงินของคนในรัฐบาลยังไม่ได้ออกรัฐบาลชุดไหนก็ไม่ออกมาให้ เราถามว่าอย่างนั้นฉันจะมาส่งฟรีหรือเปล่าไม่ฟรีครับเพราะผมทำหน้าที่รักษาการผมจะพยายามทำให้ได้มากเท่ามาก วันนี้ในที่ประชุมก็ยืนยันยอมรับท่านพลเอกพลอากาศเอกท่านหนึ่งชื่อจำไม่ได้แล้ว วีระชัยออกมาบอกว่ากฎหมายลูกสตง.ก็ยังไม่ได้ออกมาจนถึงวันนี้คุณธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ก็บอกว่ายังไม่ได้ออก เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมเราถึงได้ หลวงปู่ถึงได้ ไม่ยอมรับนักการเมือง ทีนี้ ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องประชุมเดี๋ยวเขาจะที่จริงเนี่ยผมพูดเยอะแต่เขาที่จริงน่าเสียดายไม่ได้ตัดในช่วงที่คุณธีรพัฒน์สรุปว่าจะยอมรับ สภาทั้งสามเอามาใส่ด้วย มันเป็นช่วงสำคัญงั้นเดี๋ยวลองเปิดดูคลิปหน่อยวันนี้มีคลิปมาฝาก มีคลิปมาฝากดูคลิปหน่อยวันนี้ที่นี่มีผลงานอะไรบ้างเชิญ รวมแล้วจะเสียประโยชน์มากกว่าประโยชน์อะไร อันนี้คือสิ่งที่ฉันคิดว่าจะทำได้ ขอบคุณคุณประสิทธิ์ที่แอบเชียร์กัน ข้างหลังฉันอยากให้คุณอย่าแอบช่วยมาเชียร์ฉันต่อหน้า ว่างๆเดี๋ยววันศุกร์นี้เราจะไปแจก ล่ารายชื่อเพื่อส นับสนุนสามสภา สามสภามีสภาแม่บ้านก็สภาเกษตรกรแห่งประเทศไทยชาวนาและเกษตรกรแห่งประเทศไทยสภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาติแล้วก็สภาพลังงานและทรัพยากรแห่งชาติ เราจะไปร่วมรณรงค์เดินแจก แบบฟอร์มเพื่อให้ประชาชนลงชื่อกันที่ ถนนพระอาทิตย์ แล้วก็ซอยตรอกข้าวสาร ตั้งแถวกันแถวหน้าธรรมศาสตร์ถ้าคุณประสิทธิ์ก็ช่วยสงเคราะห์และทำเพื่อชาวบ้านชาวไร่ชาวนาและคนยากจนก็ช่วยกันลงให้คนให้ไปด้วย ถามฉันว่า ทั้งหมดเนี่ย มันแก้ปัญหาอะไรได้บ้างที่มาคุยกันฉันก็เชื่ออยู่โดยความบริสุทธิ์ใจว่า อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่ได้คุยอะไรและอย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ถึงปัญหา แต่จริงๆแล้วทุกคนมันรู้ปัญหาอยู่แล้ว แต่ถามว่าจะทำอย่างไรก็ต่างคนต่างคิดแต่ถ้ารวมหัวกันได้เนี่ยปัญหาที่จะแก้มันก็น่าจะมีพลังไอ้วิธีแก้ปัญหามันก็น่าจะมีพลังได้อย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็พระพุทธเจ้าสอนเราว่า อเสวนาจะพาลานังปฏิทานังจะเสวนาการไม่คบคนพาลและคบแต่บัณฑิตเนี่ยมันเป็นมงคลฉันเชื่อว่าในห้องนี้มีแต่บัณฑิตทั้งนั้นมันก็เป็นให้เราทำให้ชีวิตเราเป็นมงคลได้ แต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องวิธีแก้ปัญหาของบ้านเมือง ถ้าทุกท่านได้โปรดช่วยดูบนโต๊ะเนี่ยฉันเขียนพวกเราไม่ใช่ฉันพวกเรา เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้บริการ 82 ปีของลัทธิฉันเชื่อฉันใช้คำว่าลัทธิประชาธิปไตยที่ปล้นอำนาจจากรัชกาลที่ 7 มา แล้วก็ ใช้อำนาจที่ปล้นมาได้นั้นมา กดขี่ข่มเหงผู้ยี่ผู้ยำบ้านเมืองเพื่อจะรักษาฐานอำนาจในลัทธิของตนเอาไว้และก็อ้างว่านี่เป็นความชอบธรรมอย่างยาวนานจนกระทั่งรัชกาลที่ 8 ต้องสิ้นพระชนม์ อันนี้คือความเป็นจริงอยู่ในข้อประวัติศาสตร์อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของประชาธิปไตยลัทธิประชาธิปไตยไทย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันว่าเมื่อเรามีลัทธิประชาธิปไตยแบบไทยๆแล้วเนี่ยประเทศไทยได้อะไรจากลัทธินี้บ้าง ก็ได้อย่างที่คุณบัณฑิตคุณประสิทธิ์พูด ก็คนไทยเป็นทุกข์เพิ่มขึ้นมีภาระเพิ่มขึ้นมีหนี้เพิ่มขึ้น คนยากจนเพิ่มขึ้นแล้วก็ ในขณะเดียวกันชาวไร่ชาวนาก็ โดนกดขี่มากขึ้นต้องอยู่ในคำ ประโยคสี่สามคำก็คือโง่จนและก็ต้องเจ็บเพราะนี่คือหน้าที่ของชาวไร่ชาวนาและคนยากคนจน ที่จะต้องมีหน้าที่โง่มีหน้าที่จนและก็มีหน้าที่ต้องเจ็บเพื่อให้เป็นเครื่องมือของคนมีพลัง มีอำนาจอย่างนั้น การเมืองในทุนหรือเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลเอาไว้ใช้เป็นฐานสำหรับเหยียบหัวขึ้นไปสู่อำนาจ นี่คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมือง82 ปีที่ผ่านมาด้วยการกระทำของลัทธิประชาธิปไตย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็คงหลายท่านที่นั่งอยู่นี่ก็คงจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนสร้างปัญหา ไม่ใช่ประชาชนแต่คนที่สร้างปัญหาฉันยังยืนยันเหมือนกับคุณประสิทธิ์พูดว่าคุณประสิทธิ์พูดถูกต้องก็คือ คนที่สร้างปัญหาคือนักการเมือง นักการเมืองแล้วก็นักวิชาการต้องขออภัยในที่นี้มีนักวิชาการหลายท่านถามว่าเพราะอะไร เพราะกฎหมายแต่ละข้อที่นักการเมืองและนักวิชาการเขียนขึ้นมาไม่เคยถามชาวบ้านเลย ไม่เคยถามเลยว่าชาวบ้านชอบไหมชาวบ้านอยากได้ไหมและชาวบ้านต้องการไหม ทุกครั้งที่เรามีการร่างรัฐธรรมนูญมาก็ร่างจากข้างบนลงมาบังคับข้างล่าง แต่เราไม่เคยร่างจากข้างล่างขึ้นไปบังคับข้างบนเลย เราเอาคนไม่กี่คนในสภามาทำหน้าที่บังคับบัญชาคนทั้งประเทศ แต่เราทำไมไม่เอาคนทั้งประเทศบังคับบัญชาคนที่นั่งอยู่ในสภาบ้าง ดังนั้นวันนี้คนทั้งประเทศรวมกลุ่มกัน รวมหัวกันรวมตัวกันรวมแรงรวมใจร่วมแรงร่วมใจกันที่จะเขียนสิ่งที่เขาจะเอาไปใช้บังคับบัญชาคนไม่กี่คนที่นั่งอยู่ในสภาให้ทำตามคำสั่งทำความต้องการของเขาบ้างทั้งประเทศเนี่ยจะได้ไหม อย่าอ้างกฎหมายอย่าอ้างรัฐธรรมนูญอย่าอ้างว่ามันไม่ชอบมันไม่ถูกต้องเรามีกฎหมายมีรัฐธรรมนูญมาเพื่อปกครองคนทั้งประเทศหรือมีกฎหมายมีรัฐธรรมนูญมาเอาไว้เป็นเครื่องมือของนักการเมืองใช้กดขี่ข่มเหง
พรุ่งนี้ประมาณก่อน 6 โมงตู้คอนเทนเนอร์มา
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญมันเป็นปรปักษ์มันเป็นดาบสองคมที่ทิ่มแทงคนทั้งประเทศแต่เป็นประโยชน์กับคนไม่กี่คนในสภาเนี่ย ฉันว่าอะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเถอะคุณ อะไรที่หยุดได้ก็หยุดเถอะ ขอให้ประชาชนได้ใช้เสียงใช้สิทธิตามอำนาจรัฐธรรมนูญที่รองรับไว้หน่อยได้ไหมว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเราขอใช้อำนาจนี้โดยตรงอย่างแท้จริงได้ไหม โดยไม่ต้องผ่านข้อแม้และขั้นตอนอะไรยิบยับเยอะแยะมากมายจนทำให้คนทั้งชาติและกดคนทั้งชาติเอาไว้ใต้ฝ่าเท้าแล้วก็บอกว่าทำไม่ได้ผิดกฎหมายทำไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญทำไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญไม่รองรับเอาไว้ แล้วรัฐธรรมนูญใครเป็นคนเขียน คนกี่คนที่เขียนมันขึ้นมา แล้วคนทั้งชาติรู้สึกอย่างไรกับการที่โดนกดแบบนั้น นั้นวันนี้ไม่เอาแล้วคุณฉันออกมาสู้ครั้งนี้จะสู้ไม่เสียพระเหลือง สู้ไม่ให้เสียพระเหลืองคือพระเหลืองของฉันต้องมีคุณค่ากับประเทศชาติศาสน์กษัตริย์และต้องเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงถ้าสามสภาที่วางบนโต๊ะข้างหน้าคุณไม่ได้รับการยอมรับและยืนยันไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ฉันจะไม่ล้มเลิกเวทีแจ้งวัฒนะ ถ้าเมื่อใดที่ใครสามารถเอาสามสถานีประกาศเป็นกฎบัญญัติที่ใช้ปกครองบ้านเมืองได้โดยเฉพาะ ต้นเหตุของปัญหาทั้งปวงเนี่ยคุณลองดูสภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาติที่พวกเราชาวบ้านตาดำๆช่วยกันคิดช่วยกันขีดช่วยกันเขียนขึ้นมาไม่ใช่นักวิชาการแต่เป็นนักการศาสนาและชาวบ้านที่มองเห็นปัญหาว่าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากคนในชาติขาดศีลธรรม ปฏิเสธคุณธรรม ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการประจำข้าลูกจ้างชั่วคราวแม้ที่สุดทหารตำรวจภารโรงนักการศึกษาชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ทุกคนไม่มีศีลธรรมขาดคุณธรรมมันจึงปู้ยี่ปูยำทำให้ชาติล่มสลายและสร้างปัญหาไม่จบสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ที่เหตุมันไม่ได้แก้ที่การเมืองมันไม่ได้แก้ที่กฎหมายแต่มันต้องแก้ที่สันดานมนุษย์ แก้ที่สำนึกของคนในชาตินี้ นักการเมืองสามารถเขียนกฎหมายไม่ให้พ่อไม่ให้แม่ไม่ให้ลูกฆ่าพ่อแม่ฆ่าพี่น้องได้ไหมเขียนแล้วมันเอามาใช้ได้อะไรบ้าง กฎหมายนี้มันมีอยู่แล้วทำไมคนยังฆ่ากันทั้งบ้านได้ พ่อยังข่มขืนลูกได้ครูยังข่มขืนศิษย์ได้พระยังทำอัปรีกาลีจันไรได้ชาวบ้านยังล้มยังฆ่าฟันกันไม่เลิกผู้ชุมนุมยังกระทืบพระต่อหน้าสื่อได้ นักการเมืองเขียนกฎหมายข้อไหนเอาไว้ทำไมคนพวกนี้จึงทำได้ทั้งหมดมันมาจากสำนึกคน มาจากจิตวิญญาณของมนุษย์ที่ไร้การอบรม ไม่เห็นคุณค่าของความเป็นผู้มีศีลธรรมคุณธรรม งั้นเลิกไปพูดในสิ่งที่มันเพ้อฝันได้แล้วกฎหมายมันเป็นความเพ้อฝันของมนุษยชาติ สำหรับฉันนะคนอื่นจะคิดยังไงก็ไม่รู้แต่ฉันรู้ว่ากฎหมายมันเป็นความเพ้อฝันของมนุษยชาติแต่ธรรมนูญชีวิตของมนุษยชาติโดนละเลย ธรรมนูญชีวิตของมนุษยชาติมองแล้วเฉยเมยและอะไรคือธรรมนูญชีวิตของมนุษยชาติก็ศีลห้าไงไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติทั้งหมดนี่เป็นธรรมนูญชีวิตที่มนุษย์ก่อน 2,000 กว่าปีเขาคิดค้นเขาสร้างขึ้นด้วยอำนาจของพระศาสดาแต่ละศาสนาทุกศาสนามีธรรมนูญข้อนี้มีหลักธรรมนูญชนิดนี้แต่เราปฏิเสธมันเราละเลยมันแล้วเราคิดว่ามันไม่มีคุณค่ามันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือรัฐธรรมนูญที่มนุษย์ ขออภัยที่ต้องใช้คำชาวบ้านว่ากินขี้ตี้นอน บ่ายพักผ่อนกลางคืนจำวัดเสพกามตกเป็นทาสของกามอยู่ในอำนาจกามโดนกามครอบงำแล้วมาเขียนกฎหมายบังคับบัญชาผู้คนในชาตินี้ในบ้านเมืองในโลกนี้ แต่ธรรมนูญชีวิตเนี่ยเขาไม่มีใครกินขี้ พี่น้อง เขาไม่มีใครตกเป็นทาสของกามไม่ได้เสพกามไม่ได้อยู่ในอำนาจของกามเขาสร้างธรรมนูญชีวิตให้มนุษยชาติร่วมกันทำเมื่อทำตามธรรมนูญชีวิตนี้แล้วมันจะทำให้สังคมมนุษย์อยู่ร่วมกันได้อย่างไม่แตกแยก ไม่ตกเป็นทาสไม่อยู่ในอำนาจการครอบงำของลัทธิความเชื่อใดๆแต่ณวันนี้เราละเลย82 ปีแห่งประชาธิปไตย มองธรรมนูญชีวิตกลายเป็นเรื่องเหลวไหลเลอะเทอะไร้สาระและเอารัฐธรรมนูญที่มนุษย์ตกเป็นทาสของ กามคุณอยู่ในอำนาจกามคุณและขวนขวายไขว่คว้าเพื่อให้ได้มาซึ่งกามคุณ เราชอบเรานิยมยกย่องว่านี่คือธรรมนูญที่ศักดิ์สิทธิ์ทำอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยเอาไว้พานใหญ่แต่ธรรมนูญเอาไว้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ธรรมนูญชีวิตที่สร้างมนุษยชาติก่อร่างสร้างบ้านเมืองมาถึงวันนี้ได้ คุณลองไปศึกษาประวัติพ่อขุนรามคำแหงราชวงศ์พระร่วงทั้งหมดใช้ธรรมนูญชีวิตในการก่อร่างแปลงเมืองบ้านเมืองมาก่อสร้างบ้านเมืองมาแต่เราละเลยสิ่งเหล่านี้ ทุกยุคทุกสมัยของประเทศ มีธรรมนูญชีวิตในการบริหารจัดการแต่ต้องบอกว่ายุคสมัยรัตนโกสินทร์ หลังจาก200 กว่าปีมีประชาธิปไตยที่ปล้นมาได้จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ธรรมนูญชีวิตนี้เหลวไหลเละเทะ เลอะเทอะแล้วสุดท้ายกลายเป็นความอ่อนแอแม้แต่นักบวชในศาสนาเองก็ไม่ยึดถือธรรมนูญชีวิตนี้แล้ว เอาหลักรัฐธรรมนูญมาเป็นข้อคิดข้อขีดข้อเขียนและก็เป็นวิถีทางนำพาชีวิตตัวเองไม่ใส่ใจธรรมนูญชีวิตไม่ใส่ใจหลักศีลธรรมคุณธรรม จนกลายเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพวกแบ่งพ้องและทำร้ายทำลาย สาระสำคัญหลักการของแต่ละศาสนา เพราะฉะนั้นวันนี้เราหันมาดูที่เหตุกันดีกว่าไหม อย่าไปใส่ใจอะไรที่มันนอกเหตุเลยกฎหมายที่เขียนโดยนักวิชาการแล้วก็นักประชาธิปไตยรวมทั้งนักการเมือง เขียนเพื่อประชาชนจริงแน่เหรอ ถ้าไม่เขียนเพื่อประชาชนจริงแน่ทำไมคนไทยในประเทศไทยมันยังทุกข์ไม่เลิกมา82 ปี อยากถามพวกคุณจังเนี่ย ขอตั้งคำถามนะคนพวกนี้เขียนเพื่อประชาชนจริงๆอ่ะ ถ้าเขียนจริงๆเพื่อประชาชนจริงๆทำไมชาวนามีครอบครัวรวมด้วย20 กว่าล้านคนชาวไร่ชาวนายังโง่จนเจ็บอยู่ล่ะ ทำไมศีลธรรมคุณธรรมในชาติมันจึงล่อยสลายและอ่อนแอโดนทำร้ายทำลายด้วยระบอบที่เราเรียกกันว่าระบอบทุนนิยมระบอบซ่องเสพนิยมวัตถุนิยมและสุดท้ายก็จบลงตรงที่ระบอบทักษิณอีก ทำไมยังโดนทำลายอีกได้แสดงว่ารัฐธรรมนูญมันน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าท่านประธานที่เคารพ เพราะท่านอ้างเมื่อครู่นี้ว่ารัฐธรรมนูญไม่สามารถเปิดช่องให้ตั้งสภาของสภาประชาชนได้ วันนี้เรายังยกย่องรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาต่อบ้านเมืองกันอยู่อีก เรายังเห็นว่ามันศักดิ์สิทธิ์กว่าธรรมนูญชีวิตอีก แล้วชีวิตมนุษย์ไปอยู่ตรงไหนล่ะแลกกับรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ 200-300 มาตราสำคัญมีค่ากว่าชีวิตคน20 กว่าล้านคนฉันว่าเสียดายลมหายใจ อยู่ไปก็รกโลกอย่างที่ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงไก่ขันตอนเช้าๆกันแหละโอ้โอ้โอ้กันถ้ายังปกปักรักษารัฐธรรมนูญ 200-300 ข้อแล้วไม่เห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์ที่ทุกข์ยากบนกลางถนนโดนระเบิดโดนข่มขู่โดนกระทืบโดนทำร้ายและอดอยากฆ่าตัวตายชาวไร่ชาวนายากจนซ้ำซาก พวกนี้ไร้ค่ามากกว่าตัวหนังสือไม่กี่บรรทัดอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้ว เลิกคิดได้แล้ว เลิกพูดอ้างรัฐธรรมนูญและกฎหมายได้แล้ววันนี้คนไทยเป็นทุกข์เนี่ยควรจะมาพูดตรงนี้ดีกว่าแล้วจะแก้ทุกข์เขาอย่างไร แล้วไอ้ต้นเหตุแห่งความทุกข์มันเกิดจากอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุถ้าจะดับธรรมนั้นต้องดับที่เหตุต้นเหตุแห่งความทุกข์มันมาจากกฎบัตรกฎหมายที่เขียนโดย นักการเมืองนักวิชาการไม่กี่คนถ้าจะแก้ปัญหา อย่าให้พวกนี้เข้ามาวุ่นวายและปล่อยให้ประชาชนเขาดำเนินการของเขา ให้เขาได้ขีดเขียนลิขิตชีวิตด้วยตัวเขาเองบ้างเถอะ82 ปีแล้วที่เขาตกเป็นทาสต่อสมองไหลของพวกนักการเมืองและนักวิชาการฉันไม่ได้เกลียดไม่ได้รังเกียจนักวิชาการและนักการเมือง แต่ฉันรู้สึกได้ว่า สิ่งที่พวกนักวิชาการและนักการเมืองเขียนให้เราทำเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาให้ประเทศนี้ได้จริงๆจังๆเลยกลับเปิดช่องให้คนชั่วมากอบโกย มาแสวงหาผลประโยชน์ไม่จบสิ้นและคนชั่วเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาได้ไงก็เกิดมาจากกฎบัตรกฎหมายที่พวกคุณขีดเขียนกันขึ้นนะ ทีนี้เราขอขีดเขียนกันบ้างได้ไหม ขอเขียนด้วยตัวเราเองได้บ้างได้ไหมว่าต่อไปนี้ใครก็ตามที่จะมาเป็นนักการเมือง ถ้าไม่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ศึกษาศีลธรรมคุณธรรมมีคะแนนสะสมไม่เพียงพออย่าหวังว่าจะได้สมัครเข้ามาเป็นนักการเมือง หรือรับใช้แผ่นดินประเทศชาติ ใครก็ตามที่จะมาเป็นข้าราชการอยู่ในสภาศีลธรรมคุณธรรมแห่งชาตินี่แหละคุณลงไปเปิดดูใครก็ตามที่จะมาเป็นทหารตำรวจถ้าไม่มีคะแนนสะสมเรื่องศีลธรรมคุณธรรมจนเป็นที่ยอมรับของสังคมวงกว้างอย่าหวังว่าจะไม่รับราชการเลย เพราะถ้ามาก็เท่ากับว่าโจร เอามาปล้นประโยชน์ชาวบ้าน ใครก็ตามที่จะมาทำงานองค์กรอิสระ ถ้าไม่มีมาตรฐานทางจริยธรรมศีลธรรมจนเป็นที่ยอมรับของคนทั้งชาติอย่าหวังว่าจะมาสมัครรับเลือกตั้งเลย เพราะนี่มันเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้บ้านเมืองมันล่มสลายและทุกข์ร้อนมาถึงวันนี้ ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่ความสามารถแต่ที่สันดานและสำนึก สันดานและสำนึกต่างหากเล่าที่ทำให้บ้านเมืองมันเสียหาย ถามว่านักวิชาการมีความรู้ไม่มี นักการเมืองมีความสามารถไม่มี แต่มันไม่มีสันดานไม่มีสำนึกที่ดีมันมีสันดานดิบ ไม่มีสันดานสุขไม่มีสันดานที่พัฒนา มันจึงสร้างปัญหาให้บ้านให้เมืองไง เพราะฉะนั้นขอเถอะ ถ้าคุณจะให้ฉันพูดฉันก็พูดแล้ว ขอว่า แก้มันตรงปัญหาตรงจุดเถอะทำใดเกิดแต่เหตุถ้าจะดับธรรมนั้นดับที่เหตุ เหตุของบ้านเมืองเวลานี้คือสันดานดิบมามีอำนาจ นักการเมืองสันดานร้ายสันดานเลวสันดานชั่วข้าราชการสันดานไม่ดี นักวิชาการขาดสันดานที่เป็นสันดานสุขที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริงและให้ประโยชน์กับสังคมอย่างแท้จริงมัวแต่หลงอยู่ในวังวนแห่งหนังสือเรียนและบทบัตรกฎหมายและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญจนลืมว่าความทุกข์ของมนุษย์คืออะไร ความสุขความทุกข์ของมนุษย์ต้องการเยียวยาอย่างไรและแก้ไขแบบไหน ขอได้หยุดกล่าวอ้างกฎบัตรกฎหมายได้แล้ว ถ้าขืนมานั่งกล่าวอ้างกฎบัตรกฎหมายไอ้คนที่จะฆ่าตัวตายจะต้องเพิ่มอีกวันละเท่าไหร่เวลานี้เนี่ยรัฐบาลไปทำหนังสือประกันที่จะจำนำข้าวเขาไว้ปลูกข้าวรุ่นใหม่เนี่ย500,000 กว่าไร่ไม่รู้จะไปจำนำกับใครกำลังจะเกี่ยวและไม่รู้จะไปขายไปจำนำกับใครอีก500,000 กว่าไร่ไอ้ที่รับจำนำไปแล้วได้ใบประทวนมาก่อนมายึดไว้มาเช้ามานั่งร้องไห้ใบประทวนโดนยึดข้าวก็หมดไปใบประทวนก็หายไปจะฆ่าตัวตายรู้ว่าทางนี้มีช่องทางออกมานั่งร้องไห้ จะไปแจ้งความก็โดนเสื้อแดงขู่ฆ่า เลยต้องมาที่นี่ ไม่มีตังค์สักเลยเมื่อเช้าได้ตังค์มาหลวงปู่ก็ให้ตังค์ที่เขาให้มาหยดหยด 1,000 บาทเอาอีหนูเอาไปซื้อข้าวสารเลี้ยงแม่กับพี่ชายที่พิการ เนี่ยธรรมนูญช่วยอะไรเขาได้บ้าง รัฐธรรมนูญข้อไหนช่วยเขาได้บ้าง กฎหมายข้อไหนช่วยเขาได้บ้างท่านนักวิชาการจ๋า ข้าราชการคนไหนไปช่วยเขาได้บ้าง พอเถอะ ไม่อยากฟังแล้วอย่ามาอ้างกฎหมายอีกเลย ความทุกข์ชาวบ้านไม่มีกฎหมายมาช่วยเขาได้ มันมีแต่ความเป็นจริงคือความจริงคือเขาทุกข์จริงๆจากกฎหมายที่ทุกคนช่วยกันขีดเขียนมาเนี่ย เพราะงั้น ขอร้องเราจะทำยังไงให้สามสภาเนี่ยมันผ่านกระบวนการยอมรับแล้วแก้ปัญหาของชาตินี้ได้ฉันก็จะกลับวัดแต่ถ้าแก้ไม่ได้ ฉันจะสู้ที่นี่สู้ตรงนี้สู้จนตาย จนกว่าสามสภานี้มันจะได้รับการแก้ ขอบคุณมากขอบคุณที่ให้โอกาส ขอมิวสิกหน่อย สำหรับฉันนะคนอื่นอาจจะ
ไปตีโฆษณามาครับ เข้าไปเขตหลักสี่ด้วยฮะ เราไอ้โต๊ะนั่น ตั้งแล้วครับ ไอ้ที่มารับ แล้ว ไอ้ข้าวของ จะขนไปคืนนี้หรือจะขนพรุ่งนี้เช้า ไม่ใช่ของอาจารย์เป็นของคราวที่แล้วที่ใช้อยู่นะแล้วเขาห่อเขาออกมาแล้ว
อยากจะถา
ตั้งห่อไว้ที่ครัวหลวงปู่
ม ทุกคน
อันนี้
ไทย
เขาบอกว่าอยากให้ขนไปทุ่มเลย
ถามหัวใจ ที่ว่ารักชาติรักศาสนา พระมหากษัตริย์ รักความเป็นชา
กูพูดเรื่องงานศพมึงเปิดงานบวช
ติ เป็น ชน ไทย อยากจะถามทุกดวงใจ
กูพูดเรื่องงานศพมึงเปิดงานบวชไอ้ขวดเอ้ย
ครับ บังเอิญดีเจมาผิดงาน <laughs> เพลงถามคนไทย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายมึงไปเปิดอะไรไม่เสียอารมณ์ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแล้ว
จัดไปครับจัดให้หลวงปู่เลยครับห้ามเปิดจันนะ เอาเปิดเลยครับจัดให้ครับหลวงปู่ครับพอดีดีเจมือใหม่ ให้เสียงโดยพันธมิตร ขอเสียงดังๆให้ดีเจมือใหม่นะครับพี่น้อง ครับผิดตกขอรถไฟผิดใจขอรถแท็กซี่
หัวใจถูกแทงกี่ตัว ตามตัวถูกฟันกี่แผล ผู้ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึงได้แพ้ มาถึงแล้วโอ้ กระดูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครอง เสียเลือดกันไปเท่าไหร่ เสียใจกันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลั่ง ทุกๆครั้งที่ถูกเชือดวางคอ เข็นฆ่ากันทำไม เราเป็นคนไทยด้วยกันทั้งผอง ไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครอง วิญญาณกูจะร้องให้ลูกหลานจันไร ไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครอง วิญญาณกูจะร้องให้ลูกหลานจันไรวิญญาณกูจะร้องให้ลูกหลาน